อันนี้เก็บบรรยากาศช่วงมอบรางวัลกันนะ
โอ้โห มีติดตรงนี้สักพวงไหมฮะลูก
อันนี้เก็บบรรยากาศช่วงมอบของ
ไม่เอาสแนปเปิลอย่างเดียว
รางวัล รอบ รางวัลนะ
ต้องบอก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่กำลังใจขอบคุณมากๆนะครับอุตส่าห์ติดตามมา ขอบคุณมากทุกๆสถานที่ ตาหอยอยู่ตรงไหนนี่เขามาเรียกอยู่ตรงนี้ตาหอย นี่เขามาเรียกอยู่ทางนี้นี่ นี่มา ขอบคุณสำหรับคุณพี่จุฬาทองนะครับ จุฬาทองพรศรีนะนี่พี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ลูกสาวลูกชายเป็นพระเอกนางเอกได้หมดแล้ว <laughs> มายืนใกล้ๆกันเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นคู่แฝดนี่น้องชายจริงๆนะเป็นน้องชายแท้ๆผมก็เหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้นแหละ
โอ้คนมามอบรางวัลเพียบเลยอ่ะ เยอะมาก วันนี้คนมอบรางวัลเยอะมากเลยครับ
มีกล่องจุ่มด้วย
ครับ
เรากำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะฮะ นี่ ช่วยแม่ๆนะฮะโอ้โห กำลังใจให้กับศิลปิน ลิเกของทุกๆท่านทุกๆท่านนะครับก็ถือว่าอิ่มเอมวันนี้
เก็บบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูป
ไม่หวาดไม่ไหวเลยโอ้โห สุดยอด
โอ้ยคนของอะไรเพียบเลยอ่ะ
แม่ อยากอยู่ด้วยสักคณะหนึ่งจังเลยนะฮะ
เนี่ย
นี่เห็นไหมเป็นนอกจากเป็นพวงแล้วเป็นปีบมาเลยนะฮะคุณ เธอไม่ให้ฉันเหรอฉันพวงหนึ่ง ไม่เอาสแตปเปิลสิ เธอ จะตัดเธอออกจากกองมรดกแล้ว สภาพนี้เลย แล้วรอตั้งแต่2 ทุ่ม เรียกได้เรียกได้เรียกได้นะครับ มีท่านใดที่ยังไม่ได้ให้รางวัลนะครับกับ นักแสดงนะฮะ เข้ามาใกล้ๆได้นะ เรียกได้เรียกได้เลย วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากฮาเนียนะครับน้ำอมูเลตนะครับรวมไปถึงน้ำปลาร้าจากวิรัตนะครับรวมไปถึงปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะครับรวมไปถึงกันแดดพานารานะครับแล้วก็ผู้จัดงานนะครับ DRS โคราชการแสดงโดยนาฏลักษณ์โคราชแล้วก็ไลฟ์สดนะครับทางลักดีนั่นเองต้องกราบขอบพระคุณด้วยนี่คือ EP แรกสำหรับการปลูกตำนานลิเกเมืองย่าโมตอนสู่อ้อมกอดนะครับโดยคุณพ่อศรรักเพชรวิเชียรนะครับ
ต้องใจสู้มาอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้หน้าเวทีคนเยอะมาก โอ้ยเน็ ตก็ FC เยอะ เน็ตอ่ะเต็มเลยเนี่ย น้องเน็ตอ่ะ นะครับ น้องนุบ้างน้องนุบ้าง
แล้วก็วันนี้ศิลปินเราทุกท่านโดยเฉพาะน้องนุ่นเนตรชนกนะครับกับสู่อ้อมกอดนะครับวันนี้แฟนคลับนะครับพ่อยกแม่ยกนะครับก็มาให้เป็นเขาเรียกว่ากำลังใจ
นุ
นะฮะทั้งน้องนุ่นเองแล้วก็ศิลปิน ทุกท่านอันนี้เป็นศิลปินเนาะ
แป๊บนึง
ตายแล้ว พวงไหนที่ พวงไหนรู้สึกว่ามันหนักสามารถฝากไว้ได้นะฮะ ถ้าหายก็คือวิ่งหนีไป <laughs> แล้วแม่ก็นี่เหรอ <laughs> มองคอน แล้วบอกเอ้ย
เอาเราดูเพลงนู้นบ้าง
รอบหน้ารอบหน้า โอ้โห FC แฟนคลับก็คือเนืองแน่นอยู่ตลอดเวลา ช่อนั้นเนาะช่อนั้นว่าไงครับ ช่อนั้น เชิญเลยจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบพระคุณ ศิลปินทุกท่าน
น้องอันนี้ใครน้องก้อยใช่น้องก้อย
นะครับ ที่ร่วมทำการแสดงแล้วก็รวมไปถึง
ใช่ไหม น้องนุ่นต่อ
ผู้สนับสนุนนะฮะแล้วก็ผู้ชมทุกท่านมาจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วม
<coughs> โอ้โหแฟนคลับเต็มเลยอะ
สำหรับการแสดงในครั้งนี้นะครับเรียกว่าค่ำคืนนี้มีความสุข
สวัสดีครับ โอ้ FC เยอะมากเลย
อ๋อพ่อยังอยู่
หมดเวลาขนาดหมดเวลานะ
รับรางวัลอยู่
เอ้าเนทแฟนคลับก็เยอะนะเนี่ย
น้องเนทไหวไหมลูก
น้องเนทนี่อยู่กับผมเนี่ยบิดแกนอ่ะเดือนกว่าเดือนครึ่งอ่ะ
ไหวพ่อ น้องเนทพูด ไหว
นี่นางยังไม่รู้เรื่องผมมาเฮ้ยแต่บอกแล้วว่ามา
ไม่ต้องเป็นห่วงหนู ไหวนะ คุณพ่อน่ารักมากมาช่วยคุณพ่อหน่อยเร็วพี่ครับ
ใครบ้างใครบ้างเอาเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาหมดเวลา
แล้วมีคนให้แล้วบัดนี้เนาะ หนึ่ง มีคนให้แล้วบัดนี้ มานะเนี่ยก็มานะก็ฝากพี่ไว้ได้เด้อ
เน็ตเน็ต เฮ้ยมองไปทางนี้หน่อย โอเคมองนี้ โอ เค
วันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ เจอกันที่วัดพระนอนที่อำเภอสูงเนินนะครับ
โอ้ยแฟนคลับเยอะเนี่ย
ไปเจอได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเต็มอิ่มกันอีกหนึ่งที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ
สวยจังเลยคนเนี้ย
ที่วัดพระนอนสูงเนินนะ
ฮะ
สูงเนิน ไปเจอกันนะแฟนคลับไปนะ ไป <laughs> ไปแน่นอน 13 กรกฎาคมนี้นะครับ เชิญเลย
น้องเนทน้องเนท
วัดพระนอนนะครับที่
น้องเนทเห็นเฮียหมูแล้ว เอาโอ้ย
สูงเนินอำเภอสูงเนิน
เพลงโน้ตเต็มเลยคนเนี่ย
<laughs> ผู้ใดมีทิชชู่เนาะขอแน่
โน โน
ขอทิชชู่ให้แน่
มองนี่หน่อยมองนี่หน่อย หนึ่งสองสามอีนุอีนุหนึ่งสองสามโอเค
โอ้โห กำลังใจแบบท่วมจริงๆ ได้ครับได้เลย
เนทยืนอยู่
น่ารักมากทุกคนน่ารักมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะเช็คแสงแป๊บนึงแป๊บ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 
วันนี้ท่านใดที่เดินทางมาจากที่
แป๊บนึงนะ โอเคโอเค
ต่างจังหวัดที่ไกลๆนะครับพักกันในโคราชนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเนาะนะครับอย่าลืมไปไหว้ย่าโมเพื่อขอพร
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีรูปหนึ่งสองสามเยี่ยม ถ่ายน้องเนทถ่ายน้องเนท
อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
น้องเนทยืนแล้วไงมันจะชัด
นี่กำลังใจมาทั่ว
เพราะว่าตรงที่นั่งอ่ะแสงมันไม่ค่อยเยอะ
น้องเนี่ยไม่ไหวใช่ไหมลูกเดี๋ยวพี่รับเอง
มันมืด ตกแสง โอ้พี่ เอกนู้ฮอตมากอะเนี่ย
พี่ทอง
น้องนู้
แหม น่ารักมาก
ถ่ายรัวๆอยู่ได้แล้วได้ภาพสวยแล้วเมื่อกี้ ตรงต้องยืนตรงนี้มันแสงมันหลบอ่ะ มันไม่โดนแสง โอ้ยพระเอกนู้ฮอตจังอ่ะ อ้าวนู่นพระเอก
บรรยากาศทุกท่านนะฮะในช่วงนี้
ไม่ใช่นุ เออนุแนทอยู่นู่นแนทอยู่นู่น
น้องต้อมกี่โมงแล้วลูก <laughs> เรายังคงอยู่ที่คุณ40นะคุณ
แนทอยู่บนเวทีอ่ะ ถ่ายไม่เห็นนะ
สุดปังโอ้โห
แสงมันเปลี่ยนไป
นี่จ้ะ
ต้องเดินไปถ่ายนะเนี่ย
น้องเนทนะฮะ
แป๊บนึงนะผมอาจจะต้องเดินไปถ่ายนะ
ไหวไหมลูก ไหวค่ะ
ส่องน้องนุ่นไว้ก่อนเอานี่ไงน้องนุ่น
อันนี้ของเราเองนะฮะคือไม่ต้องเป็นอุ๊ย เอาชูเนตไปลูก โอ้ยโล น้องนุ่นจ๋า
ไปแล้วไปแล้วน้องนุ่น
น้องนุ่นสวย ลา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 
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยว
ขออนุญาตผู้จัดงานนะฮะ
เขาจะมอบ
เกศมานะคุณ
ช่อใหญ่มั้งเนี่ย
นี่ ปังเวอร์ นะฮะในช่วงนี้ทุกท่านนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับนี่ ยังแน่นยังแน่นยังแน่นเหมือนเดิม ปังมาก
อ่ะ เดี๋ยวผมไปถ่ายน้องแนท
เอาพี่ตัวเองจ้า ไม่เก็บหนูเก็บนะพี่ โอเค อ่ะตอนนี้นะครับไลฟ์สดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากพาเนียนะครับดาวเมลนะครับ รวมไปถึงนะครับน้ำปลาร้าจากวิรัตนะครับผีซีแม่น้ำหนึ่งนะครับรวมไปถึงกันแดดพันดารานะฮะ BRF โคราชนะครับการแสดงโดยแม่ปลาร้าโคราชแล้วก็ไลฟ์สดผ่านทางลัดดีนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับทุกท่านจ๋าสุดท้ายแล้วขอบพระคุณด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเดิน